ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเองนะครับ โยโย่ p2 เองเราจะมาพูดถึง เรื่องนึงที่ผมคิดว่าลองทำมันดูลองเปิด ที่จะลองทำดูแล้วกัน เออ คือผม ดูมันมีสิ่ง คลิป short หรือคลิปวิดีโอที่หน้าปกคลิปหรือนะ มีตัวละครกาจากเกมกาเกมแต่งตัวที่นิยมนะครับ เกมกาชานะครับ คือคลิป short อะไรคลิปอะไรงาน คอมเมนต์จะมีการพูดถึงเรื่อยแล้วก็ตัวละครหลายตัวด้วย นะครับในภาพแต่ภาพที่ผมเอามาก็มีแชร์เรื่องราวของละคร แต่คนดูอาจจะไม่รู้ว่าตัวละครนั้นเป็นมีเนื้อหาหรือมีประวัติหรือมี story ยังไงนะครับ ก็อะไรครับ จะลองทำซีรีส์ แบบ รูปแบบที่จะ อาจไม่มีเสียงประกอบไม่มีเสียงพากย์ไม่มีเสียงอะไรมีแค่เสียงเพลงให้คุณฟังแต่ถ้ามีเสียงประกอบ หรือเสียงเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยอาจจะใจดีใส่ให้ก็ได้ถ้าอยากใส่นะ แต่น่าจะแค่มีแค่เสียงเพลงส่วนใหญ่ นะครับเป็นซีรีส์ที่ภาพมันแอนิเมชันไม่ได้ไหล smooth กันนั้น แต่ว่ามันดูได้มันนะเข้าใจง่ายคือเข้าใจง่ายเลย เอง คือทำซีรีส์แอนิเมชันกาชาแบบเรียบๆแล้วไม่ได้แอนิเมชันดีอะไรนั้น นั่นเองนะก็ ผมไม่รู้ทุกคนอยากดูไหม แต่ถ้าทุกคนอยากดูผมก็จะทำนะครับแต่ทุกคนไม่อยากดูก็จะทำเหมือนเดิมครับ ลองทำดูแต่ถ้ามันไม่ดีหรือไม่มีการยอมรับ หรือคนดูไม่ดีก็ อาจจะไม่ทำต่อก็ได้แต่ถ้ามัน ทำแล้วมีคนดูหรือมัดหรือคนสนใจที่จะติดตามก็ ผมอาจจะทำต่อไปก็ได้นะครับ สำหรับในนี้ ในหัวผมมันมีเรื่องที่ยาวและไปไกลมากเลยนะครับผมต้องมาคิดใหม่ถึงจุดเริ่มต้น โดยภาคโดยในเรื่องที่เอามาผมจะเอาในเรื่องที่ผมแบ่งเอาไว้จะมีหลายภาคเลยแต่ผมจะเอาในเรื่องของภาค Dark Seven มานั่นเอง ผมที่จริงผมจะเอาเรื่องของคลาสจริงๆผมว่าเอาเรื่องคลาสสิกเข้ามาใช้อยู่ แต่ในเรื่องคลาสสิกมันค่อนข้างจะรูปแบบไปไกลและตัวละครคลาสสิกผมสร้างไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีแค่ไม่กี่ตัวเอง ส่วนใหญ่เป็นตัวละครของภาค Dark Seven หมดเลยที่ผมเอามา Dark Seven มันเข้าใจง่ายกว่า แล้วภาคคลาสสิกคือมันไม่ได้ตัวละครเอกมันไม่ได้เวอร์วังอะไร ก็มันทั่วไปครับมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ความเท่อะไรเงี้ย แต่ช่วงหลังของภาคคลาสสิกมันไปไกลแล้ว มันไปถึงที่ระดับสูงแล้ว เอฟเฟกต์อะไรนี่ ในเกมกาชาผมไม่สามารถทำได้มากขนาดนั้น ก็เลยเอาภาค Dark Seven แล้วกัน มันน่าจะง่ายกว่าเล่าเรื่องง่ายกว่าเพราะเรื่องนี้ ไม่ค่อยมีอะไรที่อลังการมากขนาดนั้น ก็อยากจะบอกทุกคนว่า คือที่ คือ ว่าผมจะทำ กาชา นั่นเอง ลองทำแอนิเมชันกาชา โง่ๆแบบแอนิเมชันสมมุตินะแค่เอาภาพมาใส่ก็เพลงใส่เฉยๆทำดูถ้ามันทำดีหรือเล่าเนื้อเรื่อง แล้วเล่าเนื้อเรื่องที่ผมคิดขึ้นมาไว้แล้ว ที่ผมคิดมาไว้แล้วเอามาลองทำดูว่ามันดีไหมถ้าดีก็คือได้ไปเลยก็คือผมได้ทำต่อเลยถ้าถ้ามันผลตอบรับดีกูทำต่อแต่ก็ ผลตอบรับไม่ดีก็ไม่ทำต่อ แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปอยู่แล้วเพราะว่า ไม่มีแรงใจจะลงคลิปคือไม่มี คือคิดไม่ออกว่าจะลงคลิปอะไรดีหรือจะสานต่อ สิ่งที่ผมทำไว้ดีเกมหรืออะไรที่ผมเล่นค้างไว้ผมไม่ทำต่อก็คือ มันยากที่จะทำครับยากที่ทำต่อมากเลย มีปัญหาอย่างผมเลยไม่ทำต่อ แต่จนนี้ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไม่มีไอเดียที่ลงคลิป ผมไปสร้างช่องช่องหนึ่งมาเพื่อนผมร่วมมือกันสร้าง แต่ช่องนั้นก็ล้มเหลวครับมีปัญหาหลายอย่างมาเลย ปัญหาหลายอย่างก็เกิดจากที่ ก็เกิดจากตัวที่ตัวกูอะไรเงี้ยก็ แล้วก็ เรื่องหนึ่งผมในกลุ่ม Discord ผมก็มีปัญหาหลายเรื่องเลยนะ ก็ ก็เกี่ยวกูเหมือนเดิมแหละปัญหาเกี่ยวกับคนในดิสมั่งเกี่ยวกูมั่ง นั่นแหละครับ ผมมีกลุ่ม Discord แล้วก็ใครอยากเข้าเข้าไปนะครับ คนที่เข้าไปกลุ่มในกลุ่ม Discord ผมไม่ใช่คนรู้จักผมไม่ อย่างนั้นผมก็จะ อาจจะปฏิตัวไม่ได้ดีมากอาจจะไม่ค่อยคุย ใครเข้าไปก็อยู่ใต้ลิงก์นี่แหละครับใครอยากเข้าไปก็ไปคุยกับพวกผมก็ไปได้เลย นะครับ แล้วก็ คือผมไม่ลงคลิปนานไง ผมไม่รู้จะลงอะไร ก็ลงคลิป short ที่ผมเอามาจากข้างโน้นผมคลิป short นั้นผมทำไว้นะครับเอาลงข้างโน้นผลตอบรับดีนะครับ แต่ข้างโน้นถูกลบคือลบช่องแล้วก็ ทำการมาทำช่องกลับมาทำช่องนี้ต่อเอาคลิปนั้นมาลงเลย เหมือนได้ยอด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 คนดูดีอยู่นะ เทียบกับช่องนั้นคือช่องเก่าแล้วช่องใหม่นั้นคือได้มาห้าร้อยแต่คลิปที่ผมทำ หนึ่งเก้าแปดห้าคือคลิปนั้นนะ แล้วช่องแล้วช่องใหม่ก็น่าจะได้มันหลักร้อยคนดูร้อยคนคนดูห้าร้อยคนแต่ว่าทำในช่องนี้ปุ๊บ ได้เจ็ดร้อยคนก็ดีอยู่ส่วนคลิปต่อไปก็น่าไปแล้วก็คลิปวิดีโอต่อไปที่ได้ขึ้นมาก็ เราดูครับเอาคลิปนี้ไปดูก่อน นั่นเองคลิปที่อาจจะตัดต่อ หนักหน่อยผมเป็นคนตัดต่อเองหมดเลยผมเป็นช่อง ของผมคนเดียวคือช่องนั้นคือเพื่อนมีเพื่อนตัดต่อด้วย ก็ เราบอกให้คนดูนะครับว่า ผมจะทำซีรีส์ที่